อ้าวมาฟังเรื่องสี่เสือเมืองสุพรรณ ตอนที่สองกันต่อพี่น้อง เราได้พูดถึง เสือฝ้ายกับเสือใบไปแล้ว ทีนี้ ยังเหลืออีกสองเสือ เสือตัวที่สามของเมืองสุพรรณก็คือเสือมเหศวร เสือมเหศวรนี่เขามีชื่อจริงนามสกุลจริงว่านายสวนเพรีวงศ์ เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ละ เป็นจอมโจรชื่อดัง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 กระชอนเลยว่างั้นเนาะ แถบภาคกลางใน หลังยุคสงครามโลกนี่ไม่มีใครดัง เกินเสือมเหศวรเสือฝ้ายเสือบายไปได้สี่เสือนี่แหละนะครับนะ แต่เดิมก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่ว่าถูกอำนาจรัฐเข้าไปรังแกนี่แหละภาครัฐสมัยก่อนนี่ชอบไปรังแกชาวบ้านตาดำๆนะครับนะ อ้าว ก็ถูกใส่ร้ายใส่ความว่า ในสวนนี่ ฆ่าพ่อตัวเองนะครับนะในสวนก็เห็นว่า ตัวเองไม่ได้ฆ่านะก็เลยจับปืนขึ้นสู้นะครับนะก็เป็นคนที่ อ่าไม่ยอมใครเนาะก็เลยต้อง ลุกขึ้นจับปืนขึ้นสู้นะเพราะว่าคดีฆ่าพ่อตัวเองนี่แม่โอกาสที่จะถูกประหารชีวิตนี่เยอะนะครับนะ ในที่สุดเนี่ยเมื่อสู้แล้วก็เอาตัวรอดหนีมาได้นะก็ ในที่สุดก็มีลูกน้องมี อ่าสมัครพรรคพวกมาขึ้นด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเสือมเหศวรนะครับ ทีนี้ บางสำนวนเขาเล่าว่า ที่ทำไมเรียกเสือมเหศวรเนี่ยก็เพราะว่า ในสวนนี่คล้องพระ กรุวัดราชบูรณะ อ่า ไม่ใช่กรุวัดมหาธาตุ ของสุพรรณบุรีนะครับนะนั่นก็คือพระมเหศวรพระมเหศวรเนี่ยเป็นลักษณะพุทธรูป นะสมัยอู่ทองนะครับแต่เป็นพระเครื่องนะอ่าเป็นพระเครื่องสมัยอู่ทองแล้วก็มีลักษณะเนี่ยสวนกันก็คืออ่า มีพุทธพระอยู่สองหน้านะเป็นเนื้อชินเงินอ่าทีนี้สองหน้าเนี่ยแทนที่จะเอาหัวไว้กับหัวเอาข้างที่เป็นหน้าตักไว้กับหน้าตักกลายเป็นว่าอ่าพระเศียรพระ กับหน้าตักเนี่ยจะตรงกันนะคนละข้างกันอีกข้างเป็นเศียรอีกข้างเป็นหน้าตักของอีกองค์นะอีกข้างนึงก็ต้องเป็นเศียรอีกแล้วก็ด้านกลับกันก็ต้องเป็นหน้าตักของอีกองค์หนึ่งนะครับนะเขาเรียกว่าพระมเหศวรคือพระสวนกันอยู่นะกลับหัวกลับหางกันอยู่นะครับนะแขวนไว้ที่กอก็เผอิญว่าชื่อสวนอยู่แล้วนะก็พลองพระมเหศวรอีกนี่ก็เลยได้ชื่อว่าเสือมเหศวรนะครับนะที่นี่เสือพระมเหศวรนี่เขาว่ากันว่าแหมไอเรื่องอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เสด็จนักเจียวนะครับนะอ่าอยู่ยงคงกระพันนี่อาจจะอ่า ไม่เห็นผลชัดเจนนักแต่เขาก็ว่ามีนะครับนะแต่เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็แม่มือหนึ่งเลยว่างั้นเถอะเนาะทุกวันนี้ก็พระมเหสวนนี่ก็มี เขาเรียกว่าอะไรค่านิยมทางการตลาดสำหรับคนที่เล่นพระ นะ เป็นเซียนพระนิยมชมชอบพระนี่นะครับนะก็ให้ราคากันตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนนั่นแหละนะ ว่ากันอย่างนั้นใครมีก็เอามาฝากลุงสอนมั่งสักองค์เด้อ <laughs> อ่ะทีนี้ นะ ว่านาย สวนหรือว่าเสือมเหสวนนี่ก็เคยถูกตำรวจนี่ยิงนะครับนะยิงที่ลำตัวนี่แหละแล้วก็ยิงที่หัวด้วยหลายนัดเลยแต่ไม่เข้านี่เห็นไหมด้วยฤทธิ์อำนาจด้วย บุญบารมีคนยังไม่ถึงที่ตายนะบางคนก็ว่าเป็นเพราะอำนาจเดชะของพระมเหสวนที่ในสวนนี่คล้องอยู่นะครับนะทีนี้ในที่สุดนี่นะครับเสือมเหสวนนี่ก็ถูกปราบโดยคนดังเลยนั่นก็คือขุนพันธรักษ์ราชเดชนะ ที่เขาเอามาทำเป็นหนังขุนพันขุนพันกันเนี่ยนะ ขุนพันนี่ก็เป็นผู้ไปเกลี้ยกล่อมให้เสือมเหสวนเนี่ยมอบตัวหลังจากได้รับโทษในเรือนจำแล้วนะครับ เสือมเหสวนก็ได้บวชเป็นพระแล้วก็บวชเป็นพราหมณ์มาจนถึงปัจจุบันนี่แหละแม้จะอายุเก้าสิบกว่าปีแล้วนะครับแต่แต่เสือมเหสวนก็ยังสุขภาพร่างกายนี่แข็งแรงดีอยู่นะเป็นที่เราลือกันว่าโอ้เสือมเหสวนนี่เป็นจอมขมังเวทว่าเนาะมีชาวบ้านแล้วก็ผู้ที่เชื่อถือเนี่ยวู้แวะเวียนมาพบปะพูดคุยขอของดีรดน้ำมูกน้ำมนต์อะไรกันเป็นประจำละนะทีนี้ก็มาถึงยุคที่อ่า จตุคามนี่ดังว่างั้นเถอะเนาะอ่าเขาก็ได้นิมนต์พระมเหสวนพระเสือมเหสวนนี่นะไปปลุกเสกโอ้ก็ยิ่ง ทวีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะครับนะแล้วก็ เสือมเหสวนนี่ก็ถูกสร้างเป็นหนังนะสมัยก่อนนู้นนะครับนะสมัยตั้งนานแล้วนะครับเนาะก็รับบทโดยดาราชื่อดังในยุคเก่านะครับนะที่ตกเครื่องบินตายเนี่ยก็คือมิตรชัยบัญชา แล้วก็ ต่อมาก็ รุ่นถัดมานะที่เล่นเป็นเสือมเหสวนก็คือพระเอกตลอดกาลสมบัติเมธานีครับนะอ่ะอีกสำนวนหนึ่งของประวัติเสือมเหสวนหรือว่าในสวนเพรีวงศ์นี่นะเขาบอกว่าเกิดติดต่อกันนะเกิดที่ <laughs> ไม่ใช่เกิดติดต่อเกิดที่เขตติดต่อระหว่างอ่างทองสุพรรณบุรีนี่แหละที่ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะบ้านศรีบัวทองนี่ก็อ่า เป็นวีรชนบางละกะบางละจันคนนึงเนาะอ่าลุงสอนก็จำไม่ได้ซะแล้วว่าท่านผู้ใดนะครับนะที่เป็นวีรชน อยู่อ่าบางละจันที่มาจากบ้านสีบัวทองเนี่ยมีมีคนนึงแหละเดี๋ยวว่าหลังเราเอามาเล่ากันฟังดีกว่านะทีนี้ก่อนจะเป็นเสือนี่ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างที่เล่ามานั่นแหละนี่อายุยี่สิบปีก็ เกณฑ์ไปเป็นทหารนะหลังจากกลับมาจากปลดประจำการก็กลับมาบ้าน วันนั้นเองล่ะพ่อของนายสวนนี่ถูกยิงนะครับนะต่อหน้าต่อตาโดยโดยคู่อริกันนะที่ว่าหมาย มั่นปั้นมือจะชิงตำแหน่งกำนันกันว่างั้นเถอะนะด้วยความคับแค้นใจจึงรวมพรรคพวกที่เคยเป็นทหารเกณฑ์อยู่ด้วยกันเนี่ยเข้ากลุ่มเข้านะ แล้วก็ไปรวมกับ ไปไปสมัครพรรคพวกเป็นพวกของเป็นสมุนของเสือฝ้ายอยู่ที่อ่างทอง สมัยนั้นก็มีการข่มหีเอ่อกลมขบกดขี่ข่มเหงกันมากนะครับนะของ อ่าพวก ทางการนั่นแหละเนาะทางฝ่ายทางการทางรัฐบาลอะไรเงี้ยนะอ่าก็ ทำให้ พวกคนรวยนี่ข่มเหงคนจนนะครับนะอ่าทีนี้ รัฐบาลเข้าถึงพื้นที่ไม่ได้ว่างั้นเถอะเนาะ เพราะว่า ไอ้พวกท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะ อ่ามีเส้นมีสายมี ช่องมีทางของมันที่จะหลบจะเลี่ยงนะแล้วก็ยัดเงินยัดทองอะไรทำให้ทางการเนี่ยเข้าไปยุ่งยามไม่ได้นะครับนะก็ปล่อยให้พวกผู้มีอิทธิพลพวกนี้นะ อ่า เที่ยวข่มเหงคนจนทีนี้พวกชุมโจรเสือฝ้ายครั้งนั้นนี่ก็ได้ออกปล้นคนรวยมาช่วยคนจนเสือมเหสวนก็เป็นหนึ่งใน ซุมอ่าชุมโจรนั้นน่ะนะก็เห็นตัวอย่างตรงนี้แหมเป็นตัวอย่างที่ดีว่างั้นนะฮะป้องกันคนไม่ดีออกจากหมู่ต่างๆด้วยครั้งนั้นก็มีพรรคพวกแล้วก็มีวิชาอาคมกันพอตัวก็ได้กลับไปแก้แค้นให้พ่อนะหลังจากได้ร่ำเรียนวิชาโจรไปจากเสือฝ้ายอยู่พอสมควรแล้วนะก็ ไปแก้แค้นให้พ่อเนาะไปฆ่าไอ้คนที่ฆ่าพ่อนั่นแหละนะครับนะที่แล้วก็ทำตัวเป็นรังแกชาวบ้านด้วยนะก็ ว่ากันว่าชื่อว่ากำนันพันแสงว่างั้นเนอะนะเอ๊ะชื่อเหมือน อ่า วีรชนบางระจันเลยเนาะอ่าอ่านั่นกำนันพันเรืองนะคอบอกกำนันพันเรืองนะแต่ว่ามีในแสงด้วยนะมีในแสงด้วยนะวีรชนบางระจันนี่นะทีนี้ นายมเหสวนหรือว่าในสวนเนี่ยได้เคยให้สัมภาษณ์กับใครสักคนหนึ่งเอาไว้ว่าตอนนั้นเนี่ยเข้ากันไปประมาณสิบคนพี่น้องนะรุมยิงกำนันกันที่บนบ้านนั่นเลยนะครับนะยิงกันนะเปียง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 นะสาดกระสุนใส่กันกับแม่ ยังก็หายังก็ฝนปรากฏว่าอิตากำนันเนี่ยเหนียวมากนะครับนะ กว่าจะตายนี่ก็เกือบชั่วโมงว่างั้นโอ้โหนะยิงกันยังไงนะไอ้คนเหนียวมันเหนียวจริงๆนะเมื่อตอนลุงสอนเป็นเด็กนี่มี เพื่อน เพื่อนคนนึงชื่อว่า อ่าไอ้บำรุงนะครับน้องบำรุงอินนากูล นะพ่อมันเนี่ย ถูกดักยิงนะแกเมาเดินกลับบ้านนะตรงนั้นเขาเรียกว่าหนองกระดิ่ง นะ แกเดินเมาเดินกลับบ้านมาแล้วก็ไม่รู้ว่าใครไปดักยิงแกนะครับนะเสียงปืนดังเปียงเปียงเปียงตั้งหลายนัดนะปรากฏว่าแกไม่ตายนะครับนะไอ้ พวกที่ไปดักยิงนี่ก็เอา ไม้เอาไม้ท่อนไม้อะไรมาทุบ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 จนแกตายคาที่ตรงนั้นแหละนะครับนะอ่า รู้ได้ยังไงว่ายิงไม่ตายก็เพราะว่าได้ยินเสียงปืนนะครับนะแล้วตอนเช้าเขาไปดูศพกันก็มีรอยยิงเป็นจ้ำจ้ำจ้ำนะครับนะแต่ว่า ลูกกระสุนเนี่ยไม่เข้าตัวเนาะก็เห็นแต่รอยทุบทีเนี้ยนะก็แสดงว่า อ่ายิงไม่ตายแต่ทุบตายนะครับนะอ่ะแล้วกลับมาเรื่องเสือของเรากันต่อนะเสือมเหสวนเนี่ย <laughs> นะไปเล่าเรื่องเพื่อนพ่ออีกนะจำไม่ได้แล้วก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะอ่ะ นี่นานวันเข้านี่เสือมเหสวนก็เริ่มโอ้โห มีวิชาเข้มขลังมากขึ้นมีลูกน้องมากขึ้นนะแกก็ไปร่ำไปเรียนมาจากหลายสำนักหลายอาจารย์นะเช่นว่า หลวงพ่อลำวัดวังจิกเนี่ยสุพรรณนี่แหละนะครับนะสุพรรณนี่เป็นเมืองคนดีมีฝีมือหลายด้านหลายแห่งนะครับนะอ่าด้วยเหตุนี้แหละเสือมเหสวนก็ได้ตั้งชุมโจรตัวเองขึ้นนะแยกตัวออกมาจากเสือฝ้ายนะมีลูกน้องอยู่ด้วยกัน สี่สิบห้าสิบ คนนะออกปล้นไปทั่วเขตภาคกลางเลยทีนี้นะหลายๆอ่าบางทีก็ลามไปจนถึงนู่นนะครับนะอ่าบริเวณแถวๆอ่างทองสุพรรณบุรีชัยนาทกินไปจนถึงกาญจนบุรีสิงห์บุรีนี่นะครับนะเออชื่อของมเหสวนนี่ไปถึงไหนเอ้าโห ก็สร้างความหวาดกลัวกันไปถึงที่นั่นทีเดียวเชียวนะนี่แต่ว่าก็จะหวาดกลัวเฉพาะคนร่ำคนรวยคนที่เอาเปรียบคนอื่นนะนะชาวบ้านจนจนตาดำๆเนี่ยโอ้ไม่มีใครกลัวแล้วเขาอยากให้แกไปกันทั้งนั้นเพราะว่าแกไปทีไรเนี่ยแกก็ปล้นคนรวยแล้วเอาเงินเอาทองไปแจกไปหว่านนะครับนะทำให้คนยากคนจนเนี่ยมีอยู่มีกินทีนี้ก็ ด้วยความที่เชื่อว่าอ่าเสือมเหสวนเนี่ยมีวิชาแก่กล้าลูกปืนเนี่ยไม่ได้กินหรอกว่างั้นเถอะเนาะอ่าทีนี้เขาก็ไปคือมีคนไปถามไปสัมภาษณ์ขุนพันธ์อ่าขุนพันธ์ก็บอกว่าโอ้เคยมาไล่ล่านะเสือมเหสวนเนี่ยนะเคยปะทะกันตรงๆเลยละว่างั้นเนาะอ่าต่างคนก็ต่างมีวิชาดินะก็เขาเรียกว่าจอมโจรมเหสวนนี่เขาเรียกว่าจอมโจรห้าตำราว่างั้น ตำราอะไรมั่งก็ไม่รู้เราไปเรียนมาจากครูบาอาจารย์ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้เนาะทีนี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าจับกุมได้อ่า จึง นะก็เรียกว่าจับตายไม่ได้ว่างั้นเนาะก็เลยต้องจำเป็นก็ต้อง อ่า จับแม่เสือมเหสวนมาเป็นตัวประกันนะก็ต้องใช้วิธีที่เรียกว่าอ่ะออกจะน่าอายสักหน่อยนะก็คือแม่ จับไม่ได้สักทีก็ต้องเอาแม่มาเป็นตัวประกันว่าอ่าถ้าไม่ยอม มาให้จับกุมเนี่ยจะเอาแม่ไปเข้าคุกเข้าตารางแทนจะฆ่าแม่ซะก็ว่ากันไปขู่กันไปนะครับนะด้วยความรักแม่ห่วงแม่เนาะเสือมเหสวนก็เลยยอมมอบตัวแล้วก็ไปติดคุกติดตารางอยู่ถึงสี่ปีด้วยกันนะจะว่าตามจริงแล้วถ้าจะชดใช้ความผิดจริงๆนี่สี่ปีนี่ถือว่าน้อยนะแต่ว่าเขาก็คงจะเห็นแต่ความดีความชอบที่ว่าปล้นคนรวยไปช่วยคนจนละมั้งนะครับนะอ่ะ ด้วยความเป็นเสือที่ ดีว่าไงเนาะก็อย่างที่ว่านั่นแหละไม่มีใครมาฟ้องมาร้องไม่มีใครมาเป็นโจทย์ <laughs> ทีนี้ไอ้ที่เหตุที่ไม่มีใครมาเป็นโจทย์ก็คงอาจจะกลัวหรือเปล่านะครับนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันออกจากคุกมามาปล้นกูหมดเลยทีเนี้ยนะตาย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 เลยนะอย่าว่าแต่หนังเหนียวนะครับนะไอ้สะเดาะ กุญจงกุญแจอะไรเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นวิชาพื้นฐานของพวกเรียนอาคมเนี่ยเขาก็คงจะมีติดตัวกันอยู่บ้างก็คงจะทำให้หวาดให้กลัวกันไปนะครับนะแล้วก็เสือมเหสวนนี่ก็ไปหาหลวงพ่อหล่ำวัดวังจิกนะประกาศอาจารย์หลวงพ่อกำเนี่ยแอบ หลังนี้หลังออกจากคุกมาเนาะหลวงพ่อหล่ำนี่ก็ให้บวชสี่พรรษานะสมัยนั้นนะเสือมเหสวนก็อาทีนี้ก็จะไม่เรียกว่าเสือแล้วเนาะในมเหสวนหรือว่าในสวนนี่ก็จำพรรษาอยู่หลายวัดในจังหวัดสุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทนี่แหละนะครับนะก็มีพวกมา ติดตามมารบกวนอยู่เรื่อยๆนะหลวงพ่อครับเสกอันนนหน่อยหลวงพ่อครับเสกอันนี้หน่อยหลวงพ่อเล่าเรื่องครั้งเป็นโจรให้ฟังหน่อยอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะเอออยู่ไม่สงบไม่สุขหรอกนะทีนี้ก็เลยจำเป็นก็สึกนะทำไร่ทำนามาจนทุกวันนี้แหละพี่น้องนะแต่ก็ยังมีคนไปหาไปอะไรก็ไม่ไหวนะครับนะก็ยังเป็นอยู่นั่นแหละนะนะก็ยังไปตามหากันอยู่นั่นแหละนะไปถามมั่งว่าเออเมื่อสมัยเป็นโจรเป็นยังไงบางคนก็ไปขอของดีบ้างอะไรบ้างนะครับนะก็อยู่กับลูกสาวลูกชายที่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะมีหลานสี่คนนะก็ประกอบอาชีพ บั้นปลายชีวิตเลี้ยงลูก เลี้ยงเต่าเลี้ยงหลานเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะแล้วก็มีรถรับส่งอ่ามีรถรับส่งนักเรียนด้วยนะ นี่ทีนี้เข้ามาถึงยุคจตุคามอีกแหละนะครับนะ อ่าพระครูประพัฒน์ พระครูประพัฒน์ ธรรมานุกูลนะหรือว่าทำพระเสมอหลวงพ่อเสมอเนี่ยนะครับนะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนี่ลุงสอนสาบานเลยนะจะไม่ไปหาเลยเมียอำเภอแสวงหาเนี่ยซ่อนเงินไว้ตั้งไหนก็รู้หมดนะครับนะเมียอำเภอแสวงหาเนี่ย <laughs> เออไอเรามันคนบางซ่อนนะก็ซ่อนไปนะได้เมียอำเภอแสวงหาก็นะคงจะหาเจอหมดนะเนาะเออ อ่ะ อ่ะทีนี้นะ หลวงพ่อเสมอหรือว่าพระครูประพัฒน์ธรรมานุกูลเนี่ยก็ไปเชิญเสือมเหสวนนะครับนะให้มาปลุกเสกจตุคามโอ้โหเป็นที่ โด่งดังมากนะแล้วรุ่นนั้นนี่นะก็เป็นจตุคามรุ่นแรกในชีวิตเสือมเหสวนเลยนะแล้วก็คือมีแหมมียันซึ่งเป็นลายเซ็นของปู่มเหสวนด้วยมี ห้าพัน องค์เท่านั้นโอ้โหรุ่นจตุคามดังๆอะเนาะปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ จตุคามกำลังดังพี่น้องโอ้โห มีเท่าไหร่ไม่พอให้บูชานะครับนะมี ห้าพัน องค์แย่งกันจะตายนะเสือจีมเหสวนนี่ก็เสียชีวิตลงนะเมื่อวันที่ พฤศจิกายนเอ้ยวันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนแหมจะเอาเดือนเป็นวันซะแล้วเนาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่กี่ปีมานี่แหละพี่น้องนะครับนะเวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีด้วยอายุอานามได้หนึ่งร้อยเอ็ดปีหนึ่งร้อยหนึ่งปีนั่นแหละนะครับนะอยู่ทำไมวะเนี่ย <laughs> ลุงสอนเห็นนามสกุลแล้วเอ้ยไม่ใช่เห็นอายุแล้วลุงสอนท้อโอ้ไม่ไหวแล้วอยู่ขนาดนี้นะเออสักเจ็ดแปดสิบก็พอละมั้งนะเอ้า เสือสุดท้ายครับพี่น้องนะเสือดำโอ้โหเสือดำนี่นะ ปัจจุบันนี้ก็เขาบอกว่าบางคนก็ว่าเสียชีวิตไปแล้วบางคนก็บอกยังบวชพระอยู่ว่างั้นนะอ้าวอยู่ที่ไหนล่ะนะเสือดำนี่ บางตำราเขาบอกว่า ก็คือหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโรนะ เล่า เส้นทางสายโจรของท่านว่าอดีตท่านเนี่ยก็คือเสือดำนะครับนะซึ่งเข้าสู่ทางโจรแล้วก็ได้พบกับ ทั้ง เสือมเหสวนเสือใบเนี่ยนะได้เจอกันนะเป็นหัวอก โจรด้วยกันที่ถูก ทางการเอารัดเอาเปรียบรังแกว่างั้นนะเนาะก็ ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรขณะนั้นก็ยังไม่มีสมุนยังไม่มีอะไรตะเขานะเป็นแต่โจรตัวคนเดียวนะก็สร้างชื่ออ่าสร้างชื่อก่อนเพื่อที่จะหาลูกน้องมาติดตามตัวในที่สุดนะครับนะก็อยู่ในซุ้มเสือดำเนี่ยนะมีซุ้มเสือดำเกิดขึ้นมีลูกน้องโจรถึงห้าสิบหกสิบคนแหละนะถือว่าถือว่าเป็นชุมโจรที่ใหญ่นะครับเนาะทีนี้เมื่อบ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองนะโจรก็มีจดกุฎอ่าเขาเรียกว่าโจรก็มีกฎของโจรเหมือนกันนะครับนะหลวงพ่อทวีศักดิ์นี่ได้เล่าว่าอ่าในการปล้นของเราเนี่ยนะชุมโจรเรานี่เนี่ยนะเสือดำเราเนี่ยนะอ่าจะมีกฎอยู่ว่า ต้อง ปล้นผู้ดี นะปล้นคนปล้นไม่ใช่ปล้นผู้ดีปล้นแบบผู้ดีคือไม่ทำร้ายนะไม่เอาชีวิตของเจ้าทรัพย์ว่างั้นเถอะเนาะสมัยนั้นก็มีพาหนะก็คือม้านะจะไปไหนก็มีปืนคู่กายคนละสองกระบอกนะแล้วก็มีกระสอบโอ้โหใส่ทรัพย์สินไปด้วยคนละใบนี่ไม่ธรรมดานี่ปล้นกันถึงขนาดใส่กระสอบเลยนะเออก็มันก็แหงเรื่องแล้วเนาะสมัยก่อนเนี่ยปล้นเนี่ยเอาหมดนะนะไม่ใช่เอาเงินเอาทองอย่างเดียวนะเออขันบาทมั่งอะไรมั่งอ่ะอ่า อะไรนะ อ่าไอ้ที่ใส่หมากเขาเรียกอะไรนะเออกระถายหมากเชี่ยนหมากพวกนี้เนี่ยนะเอาหมดนะครับนะเออปล้นเอาหมดแหละนะก็ต้องเตรียมกระสอบไปนะครับเนาะไม่ใช่ไปปล้นเอาเงินเอาทองอย่างเดียวนะมีอะไรที่เป็นของมีค่าละเอาหมดนะครับนะอืม นี่ก่อนจะปล้นนี่ก็ต้องยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนเป็นสัญญาณนะสามนัดเปียงเปียงเปียงอ่าเพื่อให้ คนชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขารู้ว่าโจรมาแล้วนะนะไอ้ใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็จะได้เข้าบ้านเข้าช่องหลบไปนะครับนะเพื่อที่จะไม่ต้อง คือพยายามที่จะไม่ให้เป็นการนองเลือดนะเนาะอ่าทีนี้ก็เวลาจะไปทำงานอ่าทำงานในที่นี้ก็คือปล้นนั่นแหละนะ <laughs> ก็ต้องหาเลิกปล้นก่อนนะวันดีคืนดีนะ เลิกงามยามดีเอาที่ดีๆนะทีนี้เขาบอกว่าเลิกงามยามดีตอนไหนล่ะโจรเนี่ยก็ตั้งแต่แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจนถึงแสงอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้าอีกก็พูดง่ายๆก็คือทั้งคืนนั่นแหละนะกลางคืนนั่นแหละนะทีนี้ กฎเหล็กเลยก็คืออย่างที่ว่าแหละห้ามทำร้ายเจ้าทรัพย์ห้ามฆ่าเจ้าทรัพย์ยกเว้นนะเจ้าทรัพย์ฮึดสู้นะครับนะอาถ้าเจ้าทรัพย์นั่งยิงอยู่ที่เสาเนี่ยแต่ไม่ขยับตัวเลยเนี่ยนะครับนะไม่ต้องไปทำอะไรมันปล่อยมันยิงอยู่นั่นแหละเพราะว่ามันได้แค่ยิงฟันนะครับนะมันไม่ได้ยิงปืนไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรมันปล่อยมันยิงฟันอยู่ตรงนั้นแหละนะครับนะโจรไม่ตายแต่ถ้ายิงฟันเนี่ย <laughs> ถ้ายิงปืนเมื่อไหร่ค่อยจัดการว่างั้นอ่ะทีนี้นอกจากสมุนทุกคนต้องอยู่ในศีลในธรรมนะห้ามยุ่งห้ามเกี่ยวกับสาวๆในหมู่บ้านนะห้ามปล้นโรงสีข้าวเด็ดขาดอ้าวทำไมล่ะทำไมห้ามปล้นโรงสีเอาไปปล้นโรงสีเสร็จแล้วก็ไม่มีข้าวกินเสียอาทิตย์งั้นเนาะเอออ้าวห้ามปล้นโรงสีนะห้ามปล้นตลาดสดนะเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นที่จุดรวมของไม่ว่าลูกเด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่นะพระสงฆ์องค์เณรอะไรก็อาจจะไปอยู่ตรงนั้นได้นะก็อาจจะทำให้ฆ่าผิดตัวกันอะไรกันนะยิงกันผิดตัวห้ามไปปล้นสถานที่แบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าลูกน้องคนใดทำผิดกฎนี้ เสือดำไม่ไว้นะครับนะฆ่าทิ้งทันทีแล้วก็ จะต้องมีสัจจะของโจรนะทรัพย์สินที่ปล้นมาก็จะแบ่งเป็นห้าส่วนคือหนึ่งค่าอาหารสองค่ากระสุนปืนสามแบ่งไว้ช่วยเหลือคนจนสี่ช่วยเหลือโรงเรียนเห็นไหมห้าช่วยเหลือวัดอ้าววัดรับเงินโจรซะแล้วนะครับนะ <laughs> อ้าวเออถึงทำไงได้แล้วโจรเอาปืนมาจี้หัวเจ้าวาดรับไว้เดี๋ยวนี้ไม่รับไว้กูยิงเนี่ยเนาะเออเจ้าอาวาสก็ต้องเอาเอาเอาจะโยมจะอ่าก็ต้องเอาโมทนาอ่าก็ไม่รู้นะหลวงพ่อยะถาสัพพีด้วยหรือเปล่านะครับนะอ่าพื้นที่ปล้นก็อยู่ในเขตสามจังหวัดก็คืออ่าอุทัยเป็นเมืองวิไลตะไคร่ใดไปยังเมืองสวรรค์เนี่ยนะเมืองจังหวัดหนึ่งแล้วก็สุพรรณบุรีชัยนาทเนาะเขาลองยังไงก็ไม่รู้สามอีกสองจังหวัดเนี่ยไม่มีเพลงกับเขาอ่ะอ่ะโดยจะแบ่งโซนกันระหว่างเสือใบเสือมเหสวนนี่นะครับนะแบ่งพื้นที่กันเรียบร้อยใครจะไปปล้นตรงไหนนะอย่าไป อ่าอย่าไปทับเส้นกันว่างั้นเถอะนะก็จะพาลูกน้องเนี่ยนะครับนะก่อนจะปล้นเนี่ยก็จะพาลูกน้องเข้าไปป่าตัดต้นไม้ไปสร้างบ้านให้คนจนฟรีนี่เพื่อตอบแทนบุญคุณพร้อมทั้งมอบวัวมอบควายนะที่มาปล้นได้ให้อีกนะครอบครัวละหนึ่งคู่ว่างั้นนะอดีตเสือดำนี่ได้เคยเล่าเส้นทางโจรอุ้ยนะครับว่าเป็นช่วงที่รุ่งโรจน์นะ พฤติกรรมเนี่ยก็ยังก็นิทานหนังฝรั่งนะครับเนาะเรื่องโจรโรบินฮูดน่ะนะที่ปล้นคนรวยมาช่วยคนจนนะครับนะก็ประมาณนี้เองนะครับ อ่าที่นี่ก็ เสือดำนี่ก็ มีชีวิตอยู่ในช่วงอ่ารุ่งโรจน์เลยนี่ก็อยู่ช่วง อ่าเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ดาวโจรเลยเนาะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทีนี้ทางการก็เริ่มปราบปรามสิทีเนี้ยนะโอ้โหแย่เลยนะไม่ว่าจะเป็นเสือดำหรือว่าเสือใบหรือว่าเสือมเหสวนนี่นะเป็นโอ้เป็นคนที่มีค่าหัวมากไปเลยนะครับนะคนละหลายหมื่นบาทไอ้หลายหมื่นสมัยนั้นนี่ก็โอ้โหหลักล้านซะมั่งเดี๋ยวเนี้ยนะครับนะสมัยก่อนทองบาทนึงไม่กี่บาทนะนะสี่ร้อยเท่านั้นนะเดี๋ยวนี้ทองบาทต้องสามหมื่นนะครับนะเพราะคนหมื่นสมัยนี้ก็โอ้โหเป็นล้านแล้วนะครับ ทีนี้การปล้นก็เลย มีอุปสรรคนะบางครั้งบางคราวก็ต้องดวลปืนกับตำรวจกันบ้างนะไอ้ที่อยู่รอดปลอดภัยมากก็เพราะว่าอาศัยว่ามีวิชาอาคมคุ้มกายมานะครับนะอ่าเขาเชื่อของเขาอย่างนั้นนะครับเนาะอ่านี่ก็มีครูบาอาจารย์สอนให้นะโดยเฉพาะครั้งที่อันตรายมากนี่ก็คือดวลปืนกับขุนพันธรักษ์ราชเดชนะที่มาดักจับอยู่ที่ชัยนาทนะก็ในที่สุดขุนพันก็ จับไม่ได้ว่างั้นเถอะนะก็เลย กล่อม ให้กลับใจนะครับนะเพราะว่าครั้งนั้นต่างคนก็ต่างมีวิชาอาคมทั้งคู่ทำอะไรกันไม่ได้นะขุนพันก็นำกำลังออกไล่ล่าดวลปืนกันหลายครั้งหลายหนพี่น้องนะจนสุดท้ายเนี่ยนะครับนะขุนพันได้นัดคุยกับเรียกว่าเมื่อมึงคุยกับกูแบบลูกผู้ชายดีกว่าไอ้เสือดำว่างั้นเนาะเราสองคนนี่ต่างก็มีวิชาอาคมพอกันคงจะทำอะไรกันไม่ได้หรอก กูขอมึงให้มึงเลิกเป็นโจรหยุดปล้น นะถ้าหยุด ตำรวจก็จะยกเลิกการจับกุมทุกหมายจับเอายังไงว่างั้นนะแต่ต้องกลับตัวเป็นคนดีนะเว้ยเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ เสือดำนี่ก็กลับไปนอนคิดอยู่สามวันด้วยกันนะปล้นมายี่สิบปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคิดอย่างนั้นนะครับนะเพราะว่าปล้นมาได้เนี่ยก็ต้องแบ่งให้วัดแบ่งให้โรงเรียนแบ่งไปช่วยคนจนอย่างว่านะเนาะแล้วก็ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆนะก็เลยตัดสินใจนะครับนะแบ่งเงินให้ลูกน้องเอ้ยพวกมึงแยกกันไปนะต่อไปนี้ใครอย่ามาเป็นโจรอีกนะอ่าไปบวชก็ได้ไปอยู่ทำมาหากินให้มันสุจริตเอาเงินนี่แบ่งแบ่งกันไปนะหลายคนก็ออกไปไปบวชเป็นพระเป็นสงฆ์บางคนก็กลับไปอยู่บ้านอยู่ช่องประกอบสัมมาอาชีพ ส่วนเสือดำก็ นะครับนะ ยกเลิก อาชีพนี้ไปนะก็ กลับมาบวชตัวเองก็มาบวชนะครับนะจนเขาเรียกว่าหลวงพ่อทวีศักดิ์มาจนทุกวันนี้นะจะไม่รู้ว่าท่านมรณภาพหรือยังนะครับนะอ่าแต่ว่า สองสาม ปีก่อนนี้ก็ยังเห็นออกข่าวอยู่อะไรอยู่เนาะหลวงพ่อก็เที่ยวไปปลุกเสกโน่นนี่อยู่เป็นประจำนะมีคนไปแวะไปหาอย่างว่าแหละนะครับนะธรรมดาของคนมีวิชาอาคมแหม แบ่งคลิปไม่เท่ากันซะแล้วนะครับนะเอาจบเรื่องสี่เสือเมืองสุพรรณนะจบแล้วทั้งสี่เสืออ่า ก็คงจะได้แนวคิดดีๆอะไรกันบ้างขึ้นมาในชีวิตนะครับเนาะ จบ สมบูรณ์สำหรับคลิปเรื่องสี่เสือเมืองสุพรรณ สองคลิปขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ